งั้นเล่นเกมจับคู่สี่คนกันไหม
แต่กลุ่มเรามีห้าคนนะ
งั้นเธอก็ไม่ต้องเล่นสิมิน
งั้นฉันก็จะไม่เล่นด้วยเหมือนกัน
งั้นเราไปเล่นกันสองคนก็ได้
ได้สิ มีอะไรนะ
ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ
ว่า
พี่เซนเป็นของฉันคนเดียวแกห้ามยุ่ง
ฉันไม่ยุ่งหรอก
เคจ้า
มีอะไรหรอ
อ๋อ คือเราอยากเล่นกับเธอ
ได้สิ
เล่นอีเวนต์นะ
เค
ทำไมชื่อมินแปลกๆ เหมือนเคยเห็น นั่นมินนี่ ใช้โปรแกรม เอ ไอ ปลอมเสียงยัยมินดีกว่ามันจะได้ออกจากกลุ่ม
ไม่เป็นไรนะ
มีอะไรกันหรอ